สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาชมการสาธิต เครื่องย่อยอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งของบริษัท ทู อี ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นเรือธงหรือรุ่นพระเอกของเรา เหมือนกับรุ่น สอง อี เอ็ม เอช หนึ่ง เพียงแต่รุ่นนี้ เครื่องต้นกำลังขับเคลื่อนด้วย farm tractor ทำชื่อเสียงให้เรามานานกว่า ยี่สิบ ปีเช่นเดียวกัน เพราะประกอบด้วยการทำงานสองระบบในตัวเดียวกันคือระบบจานสับ หรือว่า Disc Chipper และระบบใบมีดเหวี่ยง หรือเรียกว่า Hammer Mill ซึ่งเป็นสิทธิบัตรหมายเลข หนึ่งหกสามสี่ ของทาง ทู อี โดยตรง ผลแห่งการทำงานทีเดียวกันสองระบบ ทำให้เราสามารถสับย่อย วัสดุได้หลากหลาย บดละเอียดเท่าที่ต้องการ ถือว่าเป็นเครื่องสับย่อย ที่ดีที่สุดในวงการมาช้านาน คุณสมบัติของมันนะครับ คือสามารถย่อยกิ่งไม้ได้โตถึงห้านิ้ว นะ ก้านปาล์ม ทลายปาล์มมะพร้าวทั้งลูกนะครับ ทำกาบมะพร้าว ทำขุยมะพร้าวแยกเส้นใยได้ ย่อยฟางย่อยต้นกล้วยนะครับสับกระดูกสัตว์กระดูกหมูนะครับไม้ไผ่ นอกจากนี้เมื่อเราเปลี่ยนตะแกรงละเอียด เรายังสามารถบดป่นได้ โดยบดเม็ดถั่วเม็ดข้าวโพดนะครับข้าวเปลือก ขวดแก้ว บดให้เป็นผงละเอียดเลยนะครับ สำหรับท่านที่จะนำไปทำเป็นอาหารสัตว์ต่างๆนะครับ และก็พวกเทศบาลต่างๆที่ต้องการ ย่อยพวกพลาสติกเพื่อลดขนาดกองขยะนะครับ ขวดพลาสติกทั้งหลาย สามารถใช้เครื่องนี้ได้ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้เรามาทำการสาธิตมาชมการสาธิตกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับติดเครื่องเลยครับ เราจะทำการสาธิตกันเลยนะครับ เราเริ่มด้วยไม้นะครับไม้ขนาดห้านิ้วนะครับ เดี๋ยวช่วยวัดให้หน่อยนะครับไอ้สี่นิ้วสี่นิ้วนะครับไม่ได้ห้านิ้ว อ่าสี่นิ้วกว่าๆนะครับตัวนี้นะโอเคครับ ไปทำการย่อยเลยนะครับ อ่าอันนี้เราจะพ่นให้ดูด้านข้างก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูชิ้นงานเลยนะครับ ชิ้นงานนะเราเราเครื่องทุกรุ่นของเรานะครับชิ้นงานเราเล็กตลอดนะครับ อ่าตอนนี้เราจะเปิดปิดประตูข้างนะครับเราจะย่อยลงล่าง อ่าเดี๋ยวเอามาท่อนไม้เลยก็ได้ครับท่อนไม้ก่อนแล้วก็ตามด้วยก้านปาล์ม ท่อนไม้มีไหมครับ ท่อนไม้มีไหมครับท่อนไม้ ครับ อ่าครับ แหล่ท่อนไม้เลยครับ ไปครับทำการย่อยเลยครับ คุยคุยมาหน่อย ทีมงานนะครับทีมงานละเอียด ละเอียดหมดนะครับ เราสามารถทำงานให้ละเอียดกว่านี้ได้นะครับเปลี่ยนรูตะแกรงทั้งนั้นนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นฟางกับกาบมะพร้าวครับฟาง ฟางแล้วกาบมะพร้าวครับ งานผงเลยนะครับ วาดกวาดหน่อย เอาฟางกาบมะพร้าวนะครับอ่ากาบมะพร้าวลงไป อ่าเส้นใยกับขุยขาดเลยนะครับพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับแยกเส้นใยนะครับเราจะเอากาบมะพร้าวใส่ด้านบนนะครับ แล้วแยกเส้นใยออกข้างนะครับ อ่าเตรียมตัวนะเตรียมตัว อ่าเราใส่ข้างบนนะครับ อ่าครับตอนนี้ขุยลงล่างนะครับ อ่าเราเปิดประตูครับนี่นะเรายิงเส้นใยออกนะครับ จริงๆเราปล่อยช้าไปหน่อยถ้าเกิดว่าเราปล่อยเร็วกว่านี้เส้นใยจะยาว หรือว่าถ้าเราใช้กาบมะพร้าวเปลือกแข็งนะครับ เส้นใยก็จะยาวๆสวยงามนะครับ สามารถนำไปทำผลิตภัณฑ์แม่บ้านได้ <coughs> อ่าย่อยย่อยใบไม้แล้ว ย่อยไม้ไผ่ อ่าเราปิดฝานะครับกันกระดอนนะครับไม่อันตรายนะครับ ไม้ไผ่นะครับ โอเค ไม้ไผ่ตอนนี้เราจะย่อยใบไม้นะครับเพราะส่วนใหญ่จะย่อยใบไม้ไม่ค่อยได้เราเทด้านบนเลยนะครับคว่ำหมดเลยครับ ครับดูใบไม้ที่ออกนะครับ ละเอียดเลยนะครับ อ่า ต่อไปเราจะย่อยลูกมะพร้าวนะครับ ลูกมะพร้าวโยนไปเลยครับ ลูกมะพร้าวนี่สวยมากนะครับละเอียดยิบเลย นะครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปเอาไม้แหย่ล้างล้างท่อสักอันหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะทำการย่อยกระดาษนะครับกระดาษ นะครับสำหรับ พวกที่ต้องการทำลายเอกสารนะครับ อ่าทยอยใส่ก็ได้นะครับอ่า ปล่อยลงล่างเลยครับ ใส่ไปเลยครับ อ่าครับเห็นไหมครับกระดาษโอ้สวยงามเลยนะครับ เอ่อทำลายเอกสารนี่สบายเลยนะครับเครื่องนี้ นะ อ้าวกระดาษแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ เอ่อจะย่อยทลายปาล์มกับต้นกล้วยนะครับเราจะเปิดประตูข้างนะครับ ครับสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ อ่าต่อไปต้นกล้วยครับ อ่าหมดเลยนะครับไปทั้งกอเลยนะครับเกลี้ยงกอเลยนะครับ ครับ อะไรก็ไม่เหลือครับเครื่องนี้ ย่อยทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ อ่าครับเดี๋ยวปิดฝาข้างนะเอาเอาไม้แหย่ล้างท่อหน่อยนะครับเราจะย่อยกระดูกหมูให้ดู อ่า อ่าเอากระดาษมาลองไหมกระดูกหมูต้องเอากระดาษรองไหมครับ อ่าเอาไม้ไม้แหย่ก่อนดีไหมครับล้างท่อก่อน ครับเรามาดูการย่อยกระดูกหมูนะครับ ใครๆกลัวกระดูกนะครับเครื่องเราไม่กลัวกระดูกนะครับเดี๋ยวดูกระดูกเลยนะฮะ โอ้อย่างดีละกระดูกข้อนะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าก็ค่อยใส่ให้ดูเลยก็ได้ครับ อ่าหยิบใส่หยิบใส่เลยก็ได้ครับนี่ครับ ไม่เหลือเลยครับ ครับ อ่า เอากระดูกนะครับนี่เอาไป เอาไปเลี้ยงปลาได้นะครับ เป็นกระดูกป่นเลยนะครับหยิบให้ดูเลยนะครับโอ้สวยมากเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ จบการสาธิตของตะแกรงหยาบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตะแกรงละเอียดก่อนนะครับ อีกสักครู่ครับโอเคนะครับเรา เราเปลี่ยนตะแกรงแล้วนะครับตอนนี้เราจะย่อยละเอียดนะครับเราขอดูหน่อยนะครับ ตอนนี้เม็ดเม็ดข้าวโพดนะครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราย่อยเม็ดข้าวโพดให้ดูนะ เอาเทเลยครับ นี่นะครับออกมาเป็น ฝุ่นเลยนะครับ อ่า สามารถทำอาหารสัตว์ได้เลยนะครับ อ่าต่อไปเอาข้าวเปลือกนะครับขอดูข้าวเปลือกก่อน อ่าข้าวเปลือกนะครับ อ่า นะครับ เอาบดข้าวเปลือกเลยนะครับ อ่าข้าวเปลือกกลายเป็นลำแล้วนะครับ อ่า เราสามารถบดละเอียดได้นะครับ ทำอาหารสัตว์เองนะครับ อ่าทั้งข้าวเปลือกทั้งข้าวโพดนะครับ อ่าต่อไปเราจะบดขวดแก้วนะครับ เราจะบดขวดแก้วแล้วนะครับ ขอดูขวดแก้วนะครับ อ่าครับพวกขวดเอ็มร้อยอะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะย่อยเลยนะครับ อ่าออกมาเป็นทรายเลยนะครับ ออกมาเป็นทรายเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ไอ้ขวดแก้วนะครับ กลายกลายเป็นทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ ขวดแก้วกลายเป็นทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรา เอ่อ ชมการสาธิตมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ดับเครื่องเลยครับดับเครื่องเลยครับ ท่านได้ชมการสาธิตที่หลากหลายจบลงไปแล้วนะครับ จริงๆเรายังมีสิ่งที่ สามารถย่อยอีกมากมายจะเห็นว่า เครื่องจักรของ สอง อี มีคุณภาพที่สุดยอดจริงๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ ทู อี เป็นของคนไทยคุณภาพระดับโลกนะครับ ผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัยทั้งเลเซอร์คัตหุ่นยนต์นะ ซี เอ็น ซี พ่นผิวด้วยเม็ดเหล็กนะครับอบความร้อนสองร้อยองศาพ่นสีฝุ่นนะครับ ทำให้สีทนทานนานหลายปี ช่วยอุดหนุนสินค้าไทยนะครับเงินตาไม่รั่วไหลนะคนไทยมีงานทำ สวัสดีนะครับ ครับเรามีส่วนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับรุ่น สอง อี เอ็ม เอช หนึ่ง นะครับที่ใช้รถแทรกเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ เรามีรุ่นพิเศษก็คือ รุ่นขยายแท่นนะครับเราจะเห็นได้จากด้าน จากด้านหลังนี้นะครับ ปกติแล้วรุ่น สอง อี เอ็ม เอช หนึ่ง เนี่ยจะใช้เฉพาะ PTO เป็นตัวขับเคลื่อนอย่างเดียว ส่วนตัวนี้เราเรียกว่า สอง อี เอ็ม เอช หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย S นะครับเป็นรุ่นพิเศษก็คือว่า จะมีแท่นต่อเพิ่มมา ในการที่จะติดตั้งเครื่องยนต์นะครับหรือติดตั้งมอเตอร์ได้ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า ไม่มีรถแทรกเตอร์นะครับ เราก็สามารถใส่เครื่องยนต์ได้เลยนะครับ คุณสมบัติทุกอย่างเหมือนกับรุ่น สอง E M H หนึ่ง ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษ ที่แนะนำนะครับ ตั้งเครื่องยนต์เพิ่มได้ตั้งมอเตอร์ได้ นะครับ สวยงามครับรุ่นนี้นะครับ เรียกว่าสามในหนึ่งเลย โอเคนะครับผม